อืมนั่งเก้าอี้ดิ สวัสดีครับ ก็ ผมคนเดิมฮะ วันนี้ผมมากับเพื่อนผมเอง ผมบอกก่อนว่าแบบนี้เป็น แบบผีนะครับ แบบผี อุ้ยตื่นเต้นขี้ระเบิด เล่นเกมกับเพื่อนทั้งทีมันต้องแบบ กรีดเนาะแบบเนี้ย ก็เก่งไอ้เหี้ย ครับท่านผู้ชมทั้งหลายแหละ แล้วก็หากุญแจสัตว์ยังไม่ได้หาเลย แอบในตู้แอบในตู้ แบบนี้ก็จะมีผีหลายตัวนะครับแล้วมันจะแรนดอมแบบด้วยที่หาท่าเดินอย่างตึงอ่ะ เดินแบบซีวอล์กอ่ะนะครับ ของเพียบแล้วเพื่อนเข้าไปจากกูที่เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะพี่แกเข้ามาตึงเอาไปก่อนผมเลย เฮ้ย เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ เฮ้ย แอบชูไว้ใต้เตียง แอบชูไว้ใต้เตียง เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร เสียงเหี้ยอะไร มืดมืด มืด มืดมืด อย่าหันหลังอย่าหันหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้ตู้ตู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคถ้าคุณกลับมาก็กินข้าวโอเค
โอเคเยส คนแรกนะครับที่พูดในนี้ก็คือพี่มาก ใครมันท้าในหนึ่ง อาร์ วี ไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเชียร์ช้าหนึ่งอา
ไม่มองไม่เห็น
เออ
ความรักมันบังตาพี่มาก และไอ้หมูอ่ะ
หมูมันไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ไปได้ไปแล้ว
อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ยผมเตะเลยเหรอพี่มาก เฮ้ยประตู
มานี่มานี่
ไฟไม่ดับใช่ไหม ถ้าเราไปช้าหรือไปอะไรมันจะมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรยกเว้นคนที่แบบช้าที่สุดอะอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นมึง เออวะไอ้กูขอ spoil พี่เลย
เค เอฟเค
อืมใช่ถ้าเกิดมึง เอ เอฟ เค หรือว่ามึงมาช้าสุดกว่าเพื่อนมันจะเปิดล็อกคือเลอร์คือไอ้ตัวเหี้ยไม่รู้จะว่ามึงมาหาเพื่อนเลย
อู้
ช้าเกินเพื่อ
นี่นะครับ อาจารย์เขาได้กล่าวไว้
ผีผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับดูนะครับไอ้พวกคนจริงใจมันแย่งตู้ผม
ผีผี เออแค่ ไปที่ดี
เฮ้ยไฟ
เอ้ยเห็นไว้แช็ค
ไฟแช็ก
ไอ้หมูอยู่ไหนอะหมูอ๋ออยู่นี่
มันมันตายหายอยู่ข้างหลังอ่ะมันเดี๋ยวมันได้เจอ
นี่หมู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ
ขอค้นของกันเดี๋ยวไม่ครับ
โอ้ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรอกูดู
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่มีตู้
เดี๋ยวมันจะมีกับกู
โอ้ยรอดแก
ไอหมูอ่ะ
หมูล่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันวิ่งโคตรตะมุตะมิอ่ะ ไปโถมมันนะครับก็หยอกหยอก
ส่วนเราลืมเข้า Discord นะครับ
คนใน Discord นะครับ
แล้วมันไปช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเจออะไรผมแอบหมดไอ้เหี้ย
ช่วยไม่ได้
เฮ้ยย่อย่อสายย่อ เฮ้ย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  เอาเร็ว
หน้าแบบไหนกูรู้
ล่อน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  เฮ้ย เฮ้ยกูโดนดึงอ่า
เกิดไงอะ
ไม่เป็นไรผม
ถ้าเกิดไม่รีบเกิด ถ้าเกิดมึงไม่รีบเกิดมันไม่ให้เกิดแล้วนะ
ผมมีชีวิตหนึ่งโอ้เฮรุย
เออ
โอ้
เนี่ย
โอ้
นี่แบบ
เจอผีดิพี่มาร์ค
เฮ้ยแพ็คแพ็ค เดินเดินสลับแพ็คถ้าเกิดถ้าเจอกระพริบอะบอกไว้ก่อน
เอ้าผมตายเลย เอาแล้วเอาแล้ว
เอา
ไอ้เหี้ยโอ้ แดสแก๊สแก๊ส I'm gonna to bed
เร็วเย้
ดูมันเดินดูมันวิ่งเงี้ยกูจะจะเห็นได้ข่าว
เร็ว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 
เออ
ไม่เปิดประตูไม่เป็นพี่มาร์คกูไม่ต้องเอามือเปิดประตูด้วยซ้ำ
เราจะมารอดูพี่มาร์คจะถึงชั้นร้อยกันนะครับผมไม่ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูตายห่าแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยชั้นสิบเก้าสิบเก้า เฮ้ยชั้นที่หนึ่งร้อย ทางออกนะครับ บอเอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเปรตหัวลำโพง
เป็นนี้อะไรวะ
มันมันมันกำลังเต้น
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
เอาถ้างั้น
ย่องต้องย่อง
อันนี้ต้องใจเย็นใช่ไหม
ใช่ต้องใจ
กูใจร้อนเลยกูวิ่งใส่เลย
มันฟังเสียงอย่างเดียว
มันคือวอลเดนแน่ๆเลย
แล้วดูเพลง
คือแม่งห้อยโหนแบบยิมนาสติกลงมาแล้วก็ตะโกนใส่กูนึกว่ามันจะฆ่าพี่มาร์คที่ไหนได้มันเยืนย่องหนี มันจะ
ประตูเปิด
มันจะได้ยินเสียงเปิดประตูไหม กูเสียวว่ามันจะโผล่มาตรงตูดพี่มาร์คแล้วก็ตุยดากเลย สู้ๆพี่มาร์คพวกกูให้กำลังใจอยู่
สองเจ็ดเจเปลี่ยนรหัสให้
เยสมีการไม่นับด้วย นี่กูมาช่วยพี่มาร์คหรือมากดดันพี่มาร์ควะเนี่ยเอ้ยมาดูพี่มาร์คหรือมากดดันพี่มาร์ควะเนี่ย ดูหน้าเอ้ยเยสหน้าโคตรเท่อะ ไอ้เหี้ยครึ่งหน้าดำอีก
จริงแล้วจริงแล้ว
เห็นไหมหน้าครึ่งหน้าดำอีกหน้าหนึ่งก็เป็นชายชาตรีโจโจ้ชัดๆเลย
หก
แค่วงจรไม่ต้องเปิดให้
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาว่ะเสร็จแล้วกูนั่งดูมาโคตรนาน
โอ้โห วิ่งเลยครับรอเหี้ยล่ะ
มันวิ่งตามมาแล้วพี่มาร์ค มันบอกเดี๋ยวมึงได้มีกับกู
เร็วเลยมาร์ค ย่อก่อนพี่มาร์ค
เฮ้ยเอาแล้ว bye bye
เฮ้ย ไว้
come along with me เลย ไอ้เหี้ยเพลงเพลงติดลิขสิทธิ์มาเนี่ย
ไม่รู้ว่า
I love you so ป่ะ
นายรูปโยโซเหี้ย
I love you so
ผีมาป่าผีกูมาผีโดนผีป่าไว้เหี้ย
เยสมีการมองขึ้นฟ้า ปราบดีโอสำเร็จแล้ว ไอ้เหี้ย มาร์คบอกเอาเฮ้ยลิฟกู เอาชิบหายแล้วลิฟพัง to be continue พบกันตอนต่อไป
เบอู
ประต เอฟ เอฟ ตื้อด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 ื้อ ก็จบไปแล้วนะครับกับซีซั่นนี้ไม่ใช่ซีซั่นเลยกับเกมนี้ไอ้เหี้ย เล่นโคตรโดนกูไม่ได้เล่นหรอกไอ้เหี้ยกูให้พี่มาร์คมาเล่นให้ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องกูด้วยแหลกชิบหายเลย
อยากกับท่านผู้ชมด้วยปะ
ว่ามาครับ
หัวใจจะวาย
<laughs> หัวใจตกลงไปยันตะตุ่มเลยตอนนี้ ตอนเล่นครับ
จริงครับรีบเมื่อกี้เนี่ย
โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ